ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ตอน สายน้ำกัดเซาะชายฝั่งและตลิ่ง
อายุวัณโณ สุขัง พลัง สาธ
สาธุ
ุ
สาธุ
สา ธุ
สาธุ
สาธุ
โอ้โห ดูสิคะ ปลาเต็มเลย
สวัส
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 ดี
ดีค่
ดี
ครับ
ะ
สวัสดีจ้าเด็กๆ มาให้อาหารปลาด้วยกันสิ พ่อเตรียมมาเป็นกระสอบเลย
โอ้โห ทำไมบ้านมันเอียงอย่างนั้นล่ะครับ โดนคลื่นซัดเข้าไปอีกจะพังไหมเนี่ย
อ๋อ ที่บ้านมันพังบ้างทรุดบ้าง เอียงบ้าง ก็เพราะมันเกิดจากการกัดเซาะของตลิ่งริมน้ำน่ะ
การกัดเซาะของตลิ่งริมน้ำเกิดจากอะไรเหรอครับ
การกัดเซาะของตลิ่งริมน้ำมีสาเหตุมาจากการไหลของกระแสน้ำที่ไหลแรงมาก ความคดเคี้ยวของลำน้ำ การกัดเซาะจากคลื่นน้ำที่มากระทบริมตลิ่ง ระดับน้ำที่ลดลงกระทันหัน ฝนที่ตกหนัก น้ำหนักของสิ่งของหรือยานพาหนะที่อยู่บริเวณริมตลิ่ง และสุดท้ายก็อาจเกิดจากมนุษย์ อย่างการสร้างสะพาน ฝายน้ำล้น ท่าเทียบเรือ การดูดทรายขึ้นมาจากแม่น้ำ หรือการทำลายพืชปกคลุมตลิ่ง ทั้งหมดนี้มันทำให้เม็ดดินถูกพัดพาไหลหลุดออกไป จนเกิดการพังทลายของตลิ่งนั่นเอง
พ่อคะ อิงฟ้าอยากรู้วิธีเตรียมรับมือ ก่อนที่จะเกิดการกัดเซาะริมตลิ่งแล้วล่ะค่ะ
คือถ้าเราอยู่ในพื้นที่เสี่ยง เราต้องหมั่นตรวจสอบว่าน้ำลดระดับลงอย่างรวดเร็ว หรือลดลงต่ำกว่าระดับน้ำที่เคยลดไหม สังเกตว่ามีรอยแยกบริเวณตลิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นไหม ถ้าสังเกตเห็นสิ่งแบบนี้ ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนว่าอาจจะเกิดการพังทลายของตลิ่ง สิ่งที่เราต้องรีบทำเลยก็คือขนย้ายทรัพย์สินออกจากบริเวณพื้นที่นั้นทันที ไม่ควรให้รถยนต์หรือเครื่องจักรหนักๆอยู่ในบริเวณนั้น เพราะจะทำให้ตลิ่งทรุดตัวได้ง่ายขึ้น
พ่อคะ แล้วอย่างบ้านริมน้ำที่มันเอียงบ้างทรุดบ้าง เพราะดินตรงตลิ่งมันพังทลายลงมาที่เราเห็นอยู่นี่ล่ะคะ เรามีวิธีช่วยให้ดินมันไม่พังไปมากกว่านี้ไหมคะ
มีสิ อย่างวิธีการขุดลอกคลอง และนำดินที่ได้ขุดลอกคลอง มาทำแนวป้องกันตลิ่ง จะเป็นงานของหน่วยงานที่รับผิดชอบ ซึ่งประชาชนสามารถแจ้งขอความช่วยเหลือได้ และอีกวิธีหนึ่งก็คือการปลูกหญ้าแฝก เพราะหญ้าแฝกจะช่วยบรรเทาการพังทลายของดินได้ รากของเขาจะช่วยยึดเกาะหน้าดินได้ดี และที่สำคัญในหลวงรัชกาลที่ 10 ท่านทรงสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วยโครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ หนึ่งในนั้นคือ โครงการจิตอาสาปลูกหญ้าแฝกทั่วประเทศ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข เพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชนคนไทยที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงอย่างต่อเนื่อง
แล้วน้ำทะเลล่ะคะ มีการกัดเซาะแบบนี้ไหม DLTV
ขอค้นหาข้อมูลก่อนนะ พลังแห่งความคิด นี่ไง ข้อมูลจากเว็บไซต์ฐานข้อมูลความรู้ทางทะเล และกรมโยธาธิการและผังเมืองบอกว่า การกัดเซาะชายฝั่ง เป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงของชายฝั่งทะเล ที่เกิดขึ้นตลอดเวลาจากการกัดเซาะของคลื่น ลม กระแสน้ำ และจากปัจจัยเสริมจากน้ำขึ้น น้ำลง และจากลักษณะพื้นที่ของแต่ละชายฝั่ง ซึ่งตะกอนจะถูกพัดพาจากที่หนึ่งไปตกทับถมในอีกบริเวณหนึ่งทำให้แนวของชายฝั่งเดิมเปลี่ยนแปลงไป ในรอบปี บริเวณที่มีตะกอนเคลื่อนเข้ามาสะสมน้อยกว่าปริมาณตะกอนที่เคลื่อนออกไป ถือเป็นบริเวณที่มีการกัดเซาะชายฝั่งนะ
ฉันว่านะ มนุษย์เองก็ต้องมีส่วนทำให้เกิดการกัดเซาะชายฝั่งแน่ๆเลยใช่ไหม DLTV
ใช่แล้วล่ะ เพราะมนุษย์ได้สร้างสิ่งอำนวยความสะดวก และสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่บริเวณชายฝั่ง การสร้างเขื่อน ฝาย อ่างเก็บน้ำ การบุกรุกทำลายป่าชายเลน การสูบน้ำบาดาล ไหนจะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลก ทั้งหมดนี้ยิ่งทำให้ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งรุนแรงขึ้นนะ
แล้วอย่างการกัดเซาะชายฝั่ง มีวิธีป้องกันและเตรียมตัวรับมือยังไงบ้างเหรอ DLTV
มีนะ เรื่องของการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง เขาจะป้องกันด้วยโครงสร้างตามหลักวิศวกรรม ก็มีทั้งการสร้างเขื่อนกันทรายและคลื่น การสร้างกำแพงป้องกันคลื่นริมชายหาด หรือกำแพงหินทิ้ง การสร้างเขื่อนป้องกันคลื่นนอกชายฝั่ง การใช้โครงสร้างรอดักทราย และการถมทรายเสริมชายหาด ซึ่งแต่ละแบบผู้เชี่ยวชาญจะต้องมีการศึกษาลักษณะพื้นที่ของชายฝั่งว่า เหมาะกับโครงสร้างแบบไหนด้วย
เราสามารถนำสิ่งต่างๆ มาลดความแรงของกระแสน้ำ อย่างการนำเสาไม้มาปักเป็นแนวก็ช่วยลดแรงกระแทกของกระแสน้ำได้
แล้ววิธีเตรียมรับมือก่อนที่จะเกิดการกัดเซาะชายฝั่งล่ะ DLTV ต้องทำอะไรบ้าง
จากข้อมูลที่ฉันค้นหาได้นะ ก่อนเกิดเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเข้ามาให้ความรู้เรื่องการกัดเซาะชายฝั่ง ผลกระทบ วิธีการรับมือ แนวทางปฏิบัติหากเกิดภัยพิบัติ และแจ้งเบอร์ติดต่อกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน รวมถึงทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ เอกชน และประชาชนควรร่วมกันรักษาและอนุรักษ์แนวชายฝั่ง ร่วมกันปลูกป่าโกงกาง เพราะมีรากที่แข็งแรง ยึดโยง สามารถเป็นแนวป้องกันชายฝั่ง เพื่อลดแรงกระแทกของคลื่น ทั้งยังเป็นแหล่งพลังงาน อาหาร และที่อยู่อาศัยของพืช และเป็นแหล่งอนุบาลของสัตว์น้ำวัยอ่อนตามธรรมชาติได้อีกด้วย
เท่าที่ฟังมานะ แสดงว่าการกัดเซาะชายฝั่งมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลยนี่นา
ใช่แล้วอะตอม ชาวบ้านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรมีการตรวจสอบว่าสิ่งปลูกสร้างหรือที่อยู่อาศัย อยู่ในสภาพที่มั่นคงแข็งแรงหรือเปล่า หรือควรย้ายที่พักอาศัยชั่วคราว เพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สิน และเราต้องงดทุกกิจกรรม ที่จะทำให้การกัดเซาะชายฝั่งรุนแรง และเลวร้ายขึ้น
เด็กๆรู้ไหม เมื่อปีพุทธศักราช 2534 ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรา ท่านทรงมีโครงการพระราชดำริ โครงการปลูกป่าชายเลนบนพื้นที่งอกชายฝั่งทะเล ที่จังหวัดสมุทรสงคราม เพราะที่นั่นได้รับผลกระทบจากการกัดเซาะชายฝั่งต่อเนื่องทุกๆปี และพบว่ามีอัตราการกัดเซาะชายฝั่งเฉลี่ย 1-5 เมตรต่อปีเลยนะ แต่เมื่อโครงการเริ่มขึ้น ความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนทั้งบนบกและในทะเลก็กลับมาดีขึ้น ช่วยฟื้นฟูแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ สัตว์ป่า และนกทะเลชนิดต่างๆได้เป็นอย่างดี และโครงการนี้ยังสร้างแนวป้องกันคลื่นลมทะเล และพายุ ช่วยเป็นแหล่งดักตะกอนกรวด และช่วยลดการกัดเซาะชายฝั่งในแต่ละปีได้เป็นอย่างมาก รวมถึงลดมลพิษทางน้ำและทางอากาศได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีโครงการในพระราชดำริที่เกี่ยวกับป่าชายเลนอีกหลายโครงการเลย ที่พ่อนึกออกตอนนี้ก็มีโครงการพัฒนาและฟื้นฟูป่าชายเลนบ้านหัวเขาอำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา และศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี ทั้งสองโครงการนี้จัดตั้งเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี อีกทั้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทั้งสองพระองค์ยังทรงส่งเสริมฟื้นฟูและให้มีการอนุรักษ์ป่าชายเลนอีกด้วย
พระองค์ท่านทรงคอยช่วยเหลือประชาชนคนไทยเสมอมาเลยนะครับ
นี่เป็นเพียงรายละเอียด ความรู้เบื้องต้นที่เกี่ยวกับภัยพิบัติ การกัดเซาะชายฝั่งและริมตลิ่งเท่านั้นนะ ในเว็บไซต์ dltv.ac.th และเว็บไซต์ฐานข้อมูลความรู้ทางทะเล
และกรมโยธาธิการและผังเมือง
ยังมีข้อมูลให้ค้นหาอีกเพียบ ลองเข้าไปดูกันนะ
จัดไป
จัดไป DLTV
DLTV ปกป้อง นายลองไปถามพ่อนายดูนะ ว่ามีโครงการปลูกป่าชายเลน หรือปลูกหญ้าแฝกตามแนวตลิ่งบ้างหรือเปล่า เผื่อพวกเราจะได้ขอไปทำกิจกรรมทำความดีบ้างนะ ได้เลย เดี๋ยวกลับบ้านไป ฉันจะลองไปถามพ่อดูนะ
การกัดเซาะชายฝั่งเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตลอดเวลาจากการกัดเซาะของคลื่น ลม กระแสน้ำทำให้ตะกอนถูกพัดพาจากที่หนึ่ง ไปตกทับถมในอีกบริเวณหนึ่งทำให้แนวของชายฝั่งเดิมเปลี่ยนแปลงไป บริเวณที่มีตะกอนเคลื่อนเข้ามาสะสมน้อยกว่าปริมาณตะกอนที่เคลื่อนออกไป ถือเป็นบริเวณที่มีการกัดเซาะชายฝั่ง การปลูกป่าชายเลนสามารถช่วยบรรเทาปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งได้ ส่วนการกัดเซาะของตลิ่งริมน้ำเกิดจากการไหลของกระแสน้ำที่แรงมากระทบริมตลิ่ง ความคดเคี้ยวของลำน้ำ ระดับน้ำที่ลดลงกระทันหัน ฝนที่ตกหนัก น้ำหนักของสิ่งของริมตลิ่ง การสร้างสะพาน ฝายน้ำล้น ท่าเทียบเรือ หรือการทำลายพืชปกคลุมตลิ่ง การปลูกหญ้าแฝก สามารถช่วยบรรเทาปัญหาการกัดเซาะของตลิ่งริมน้ำได้ ใครรู้จักน้ำป่าไหลหลากบ้าง
อิงฟ้าจำได้แม่นเลยค่ะ เพราะตอนนั้นอิงฟ้าและเพื่อนๆเจอมากับตัวเลยหนีน้ำป่าไหลหลากกัน ตื่นเต้นมาก
อุทกภัยที่เรียกว่าการกัดเซาะมีกี่แบบ
มีสองแบบครับ
แบ่งคนอื่นตอบบ้างสิ จะเอารางวัลคนเดียวเลยหรือไงอะต้นกล้า